เออครับจากที่กลับมาโดยสวัสดิภาพแล้วเราก็ควร เอ่อจะไปไหนแล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ติดตัวไปด้วยแล้วก็เวลาจะไปพักแรมที่ไหนก็ต้อง ไหว้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยก็จะปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ย การ จะไปสัมมนาหรือไปพักผ่อนอะไรเนี่ย เราก็ต้อง ระมัดระวัง กลางค่ำกลางคืนก็ไม่ให้ออกมาให้เข้าที่พัก เจ้าที่เจ้าทางที่บังเอิญอาจารย์ไปด้วยอาจารย์ก็เลยช่วยเหลือเด็กออกมาปลอดภัยได้เพราะฉะนั้นภูตผีปีศาจวิญญาณเนี่ยมีมีทุกที่นะครับก็ระวังแต่อาจารย์นี้ได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่อง ภูตผีปีศาจวิญญาณ ใช้พลังจิตพลังจักรวาลขับไล่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรียนพี่น้องว่า ถ้า มีปัญหาเรื่องภูตผีปีศาจวิญญาณเนี่ยก็ปรึกษาอาจารย์ได้อาจารย์ก็สามารถที่จะ มาขับไล่ ภูตผีปีศาจได้หรือว่าโดนคุณไสยอะไรต่างๆเนี่ยข้าพเจ้าก็ ก็สามารถที่ขับไล่ ก็จะมีหลายเคสที่โดนคุณไสยนะครับ เอออย่างเช่น โดนเข็มปัก ตามตัวอย่างเงี้ย พระเจ้าดูแลเป็นหุ่นฟางเขาเขาเขาทำของปักเข็มเข้าไป ปรากฏว่าเจ้าก็ทำวิธีสามครั้งอ่ะปรากฏว่าอาการที่จะเจ็บตามตัวก็หายไปเพราะฉะนั้นบางทีไปโดนคุณไสยโดนเขาจับ ทำของใส่เนี่ยอย่าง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 แม่ของอาจารย์เนี่ยก็เดินออกไปข้างนอกตอนตีสี่ตีห้าเนี่ยก็โดนของเขาปล่อยมาปรากฏว่าขานี้ก็บวมมีน้ำเหลืองไหล ไปหาหมอหมอก็เจาะเอาน้ำเหลืองออกแล้วก็ใส่เฝือก พอตกค่ำก็หมอก็ให้ให้ญาติมาดูว่าเขาจะตัดขา ทีนี้ข้าพเจ้าเลยไปตามอาจารย์ที่เก่งทางด้านเรื่อง เรื่องเรื่องของเวทมนต์คาถามนต์ดำปรากฏว่าเขาใช้กระบอก กระบอก กระบอกเงินเนี่ยเป็นกระบอกเล็กๆแล้วก็มาดูดเอา พวกอ่า อ่าคุณไสยออกมันเป็นขนดำหนักประมาณสองกิโลออก ซึ่งอาจารย์เนี่ยที่อาจารย์ไปตามมาเนี่ย อาจารย์ที่เข้ามาช่วยก็ปรากฏว่า ยุบลงพอยุบลงปั๊บ หมอหมอเขามาตรวจเขาบอกไม่เป็นไรแล้วไม่ไม่ไม่ต้องผ่าตัดแล้วอันนี้ แสดงว่าโดนของอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ ที่ว่าโดนโดนคุณไสยโดนของ นะครับ คือมันมีเหตุการณ์คือหนึ่ง อาจจะเป็นภูตผีปีศาจเข้าแฝงถึงร่าง สองอาจจะโดนพวกคุณไสยลอยมาอันนี้ครับ แต่ที่โดนคุณไสยนี่ก็มีมีหลายเคสนะครับบางที มาเข้าท้องก็บวม บวมแล้วเจาะ เจาะ ไปโรงพยาบาลเจาะน้ำออกแต่แล้วก็เป็นเหมือนเดิมมันก็บวมเหมือนเดิม ที่เขาชอบไปดูแล้วปรากฏว่าโดนของของนี้เป็นพวกพวกนางควายอ่ะ เขาลอยมาเข้าท้อง แล้วมันก็เข้าไปกินตับไตไส้พุงหมด คือทางโรงพยาบาลเขาว่าเป็นมะเร็งเป็นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วโดนของ ปรากฏว่าก็เสียชีวิตไปแล้วอันนี้ก็เลยได้ฟังว่า บางครั้งเนี่ยคุณไสยนี่มัน มันก็อันตรายนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับวันพระนี่เขาก็จะปล่อยของมานะครับ ก็บางคนก็โดนลมเพลลมพัด โดนปุ๊บสลบพอตื่นมาก็เป็นง่อยเพี้ยเสียขาเลย ก็มีหลายรายนะครับ ก็อันนี้โดนของ นะครับบางคนก็โดน โดนทำ โดนผีมาครอบงำเนี่ย ทำให้ เอ่อผีเป็นบ้าเป็นบอไปเลยแล้วก็ต้องทำวิธีขับไล่อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เห็นว่าเอ่อภูตผีปีศาจวิญญาณนั่นนะ มันมันมีจริงนะครับ ก็เลยว่า เราก็ จะไม่เชื่อก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า สมาชิกโดนผีเข้าจริงนะครับบางคน บางคนนี่ ผีเข้ามาเจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ย ก็เขาให้ให้อาจารย์ไปไล่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าพเจ้านะข้าพเจ้าไม่ได้ไปไล่แต่ว่าให้ ให้คนอื่นก็ทำพิธีไล่ปรากฏว่า พอพอ ผ่านไปเจ็ดวันพอผีออก อ่าคนคนคนที่โดนผีเข้าก็ตายไปด้วยเนี่ย คือมันเป็นปอบ เข้าสิงพอไปไล่ปั๊บ พอผีปอบออกคนก็ตายด้วยอันนี้อันนี้ถือว่าอันตรายมากพวกผีปอบเนี่ยเพราะฉะนั้นถึงที่เห็นว่าไม่ว่าจะไป เออไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เออจะพา เข้าค่ายเยาวชนหรือจะไปทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ย เราก็ต้องระมัดระวังใส่ใส่พระ แหวนหลวงพ่อมั่งแหวนองค์ องค์ที่เรานับถือเนี่ยอาจจะเป็น พระพิฆเนศมั่ง ที่เรานับถือนะใส่ไว้เพื่ออะไรเพื่อป้องกันตัวเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรตามมาลอยมานะครับอาจารย์ก็เจอพวกเคสอย่างเงี้ยผีเข้าอาจารย์ก็ไปไล่ออกนะครับบางคนโดนของก็ไปไล่ออก นะครับบางคนก็ท้าผี ท้าผี ก็ผีหลอก อาจารย์ก็ไปเตือนว่าอย่าอย่าไปท้าผีบางคน อยากพิสูจน์นะครับพิสูจน์ไปพิสูจน์มาก็โดนผีเข้านะครับ อย่างบางคนไปดูหนังเรื่องหนังผีเนี่ย หนังผีเนี่ยกลางคืนเนี่ยตีหนึ่งตีสองเนี่ย หนังผีมันก็แสดงถึงตอน อยู่ในบ้านผูกคอตายอะไรเงี้ย ปรากฏว่าอยู่ชั้นล่างเนี่ย หนังจบแล้ว ก็แม่แม่เขาอยู่ข้างบนก็ลงมาดูเอ้ยทำไมลูกไม่ยอมนอน ปรากฏว่าแขวนคอตาย เอา เอาเอาผ้าผูกกับพัดลมแล้วก็แขวนคอตายนี่แสดงว่าดูหนังผีแล้วผีก็มาเข้าสิงสิงทำให้แขวนคอตายเพราะฉะนั้นบางทีกลางคืนเนี่ยอย่า อย่าไปดูหนังผีถ้าจิตอ่อนมันก็จะเกิดอาการผีเข้าได้ อันนี้ก็ ก็เลยเรียนพี่น้องว่าก็ให้ระวังนะครับ ผู้ผีปีศาจวิญญาณมีมากมายนะครับ นะครับ บางทีเราเดินไปไหนเราอย่าทัก ถ้าทักปั๊บมันก็จะเข้าอย่างเช่นกรณีที่ ข้าพเจ้านี่ไปไปสัมมนาต่างจังหวัดเนี่ยไปแถวจังหวัดน่านเนี่ยนั่งรถบัสไปเนี่ยระหว่างทางเนี่ยขึ้นเขาลงเขานะปรากฏว่า เออมองไปทางหน้าต่างก็เห็นมีศาลาอยู่แล้วมีเด็กเด็กผู้หญิงเด็กเด็กคนหนึ่งแก้ผ้าอยู่แล้วก็มีป้ายบอกว่า หมู่บ้านผีตองเหลือง ข้าพเจ้าเลยเลยเลยเนี่ย ชี้ไปที่ให้สะกิดเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าบอกให้ดูเพื่อนมันก็บอกเออใช่แล้วผีทองเหลืองใช่ สักพักหนึ่งก็เงียบไป รถมันก็วิ่งผ่านไปนะครับเราก็ไม่รู้เราก็คง อาจารย์ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรก็ขับไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ถึงที่พัก ที่พักนะครับก็ลงไปรับประทานอาหาร ปรากฏว่าเขาลงกันหมดแล้วก็เหลือเพื่อนเพื่อนข้าพเจ้านี่ยังไม่ลงข้าพเจ้าก็ดูเฮ้ยนั่งหลับอยู่ อาการโดนผีเข้าแน่นอนข้าพเจ้าเลย เอ่อใช้ใช้มือเนี่ยกำมือแล้วก็ เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สวดคาถาอาคมอะไรเนี่ยแล้วก็ เป่าไว้ที่มือแล้วก็ตบไปที่ ท้ายทอยสามครั้งเบาๆหนึ่งสองสามปึ้มเขาก็ตื่น บอกเอ้า เขาบอกอาจารย์ไปตบเขาทำไมบอกเอ้าเขาคุณโดนผีเข้าเนี่ย ก็เลยตบเพื่อให้ผีออกเหรอ คุณหลับไปนานยังเนี่ยบอกคุณหลับไปครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วเขาลงไปข้างล่างหมดแล้วตัวเองยังนั่งอยู่ เนี่ยก็เลย ต้องเรียกสติคืนมาเนี่ยก็เลยลงไปข้างล่างอันนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาเดินทางไปไหนเนี่ยถ้าเราทักเนี่ยมันก็จะเข้าตัวเรา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะไม่มีศาลาผีก็ได้แต่เราเขาทำให้เราเห็น ทำให้ข้าพเจ้ากับเพื่อนเห็น ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่เห็นก็ได้ เนี่ย คือมันทำให้เกิดภาพหลอนทำให้เราเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปไหนเนี่ย บางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่มีสติเนี่ย ใจลอยมือลอยเนี่ยเราจะเห็นเหตุการณ์ที่ อะไรไม่ดีเข้ามานะครับดังนั้น ผู้ผีวิสาจเนี่ย มันมีทุกที่แหละครับแต่ว่าเราต้อง จิตใจเข้มแข็งอย่างอาจารย์นี่ก็ต้องนั่งสมาธินั่งกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับ นะครับแล้วก็ไปไหนอาจารย์ขณะอาจารย์เองต้องสวมพระสวมเจ้าเลย นะครับสวมพระเพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้พวกนี้มาเข้าตัวเรา นะครับถึงอาจารย์จะมีพลังเยอะอาจารย์ก็ต้องสวมพระ เพราะฉะนั้นก็เลยเรียนสมาชิกว่าเอ๊ะถ้า ค่ำคืนไปไหนก็ให้ระวังนะครับไปไหนก็ไปเป็นหมู่คณะก็อย่าไปทักเห็นอะไรก็อย่าไปทักนะครับ ก็นี่เป็นประสบการณ์ที่ว่าผีผีเข้านะครับ บางคนนี่มี มีเคราะห์มีเคราะห์ก็ไปสะเดาะเคราะห์นะครับ บางคนก็โดน ทำเสน่ห์ อะไรเงี้ยก็ต้องไปแก้ให้นะครับสมมติว่าผู้หญิงจะโดนผู้ชายเอาทำเสน่ห์ ก็ไปแก้ปัดเป่าให้ นะครับพวกพวกเสน่ห์เนี่ยเป็นพวกผู้ผีปีศาจวิญญาณเนี่ยมัน มันทำให้ลุ่มหลงไปอันนี้อาจารย์ก็ไปช่วยปัดเป่า นะครับบางคนก็ไปตั้งศาลพระภูมินะครับ ตั้งศาลพระภูมิเสร็จแล้วก็โดนเจ้าที่เล่นงาน อาจารย์ก็ไป ไปขับไล่ออกใช้แหวนเนี่ยหมุนที่ตัวก็ออกนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ย ไปตั้งศาลภูมิเนี่ยโดยไม่มีความรู้เนี่ยตั้งผิดเนี่ยเจ้าที่เล่นงานนะครับ ก็ เจ้าที่เล่นงานก็คือมีอาการเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุอาจารย์ก็ทำพิธีไล่ออก ใช้แหวนหมุนแล้วเขาก็จะอ้วกออกมาอันนี้ก็ ก็เป็นเคสที่ที่ผี ผีเข้า นะครับ โอ้ยอีกอีกอีกมากมายนะครับเพราะนั้น มันมี หลายๆชนิดเพราะนั้น เราก็อย่าประมาทนะครับคือบางคนก็ไม่เชื่อไม่เชื่อก็แต่อย่าประมาทเพราะนั้น แล้วอาจารย์จึงจะเตือนสติว่าให้มีสติ นะครับไหว้พระไหว้เจ้าสวดมนต์ รู้จักการบริจาคทานถือศีลภาวนาไหว้คุณพระคุณเจ้า ครับเวลาก่อนนอนก็กลับกับพระบูชาพระไหว้พระนะครับต้องมีสติ นะครับ ต้องจิตใจมั่นคงต้องมีความอดทนอดกลั้นนะครับก็ก็เรียนพี่น้องมาพอสมควรนะครับ ก็หลังจากที่ที่พูดไปหลายๆตอน ซึ่ง สองสามตอนเนี่ย มันเป็นคลิปที่ต่อเนื่องกันนะครับ ก็ ตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามก็ ก็พอดีก็ขอ เรียนให้สมาชิกแค่นี้ก่อนนะเรื่องเรื่องผีปีศาจมีเยอะแยะมากมายเขาก็จะมาเล่าในโอกาสต่อไปนะครับถ้าพี่น้องสนใจติดตามเรื่องภูตผีปีศาจวิญญาณอะไรต่างๆนี้ก็ติดตามได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและอาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลก็จะมาเล่าให้พี่น้องฟังเรื่อยๆนะครับ แต่ช่วงนี้ที่อาจารย์เล่าในช่วงดึกแล้วครับตีสองตีสามเนี่ย ก็ อาจารย์ก็ต้องมีพลังจิตเข้มแข็งนะครับไม่นั้นก็ไม่สามารถเล่าได้ ก็เลยเห็นว่ามันอาจจะได้ประโยชน์กับพี่น้องแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรายการนะครับขอบคุณมากนะครับขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีนะครับจากอาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลนะครับ ขอบคุณครับแล้วก็ นี่ครับจุดก็ดึกแล้วนะครับก็ ครับก็โอกาสหน้านะครับ ก็จะมาเล่าให้พี่น้องฟังอีกนะครับก็ ช่วงนี้ อาจารย์ก็ขอพักผ่อนนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับอาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาล